กำลังพระเคราะห์ 95 พลังความสำเร็จบารมี เลข เก้าสิบห้า ว่าตามชื่อรวมสกุล ตรงกับคุณเลขมงคลผลมากหลาย นับเป็นผู้โชคดีมีมากมาย มีคนหมายช่วยส่งเสริมคุ้มครองคุณ ทำสิ่งใดสมใจคิดปรารถนา จะนำมาความเป็นใหญ่ตามแรงหนุน มีชื่อเสียงคนนับถือ ดังผลบุญ เพราะว่าคุณตั้งในหลักศีลธรรม ทางธรรมเนียมพิธีคุณก็เด่น อย่างรู้เห็นลางสังหรณ์ก่อนคมขัน เลขส่งผลคู่ครองดีชั่วชีวัน ช่วยเหลือกันสุขบั้นปลายตามหมายมอง ดวงชะตาว่าชื่อนี้ดีนักหนา ดังคำว่าตกน้ำไหลไม่มัวหมอง แต่ตกไฟก็ไม่ไม่อยู่ในกอง เข้าทำนองสุขสบายไร้มลทิน เป็นมงคลและมีผลดีมากๆ เป็นผู้โชคดีอยู่เสมอมีคนคอยช่วยเหลือและคุ้มครอง มีเกียรติยศชื่อเสียง มีคนนับถือมาก อยู่ในศีลธรรมอันดี อย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า คู่ครองดีรักคุณมาก เกื้อกูลกันตลอดไปตกน้ำไม่ไหลตักไฟไม่ไหม้ กำลังพระเคราะห์ได้เลข เก้าสิบห้า เป็นเลขดีบ่งถึงความสำเร็จ มีญาณพิเศษในตัวเองเข้าใจในขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณ สนใจทางศาสตร์และวิญญาณเข้ากับผู้ใหญ่และพิธีกรรมต่างๆได้ดี มักจะได้รับการยกย่องจากปวงชน เลข เก้าสิบห้า เป็นเลขศักดิ์สิทธิ์เป็นยันคุ้มครองผู้เกี่ยวข้องกับหมายเลขนี้ เลขคู่นี้เป็นผลรวมของชื่อและนามสกุลดีมากเลขหนึ่ง